ครับ อันนี้คือสภาพรถของ Toyota โต Vigo 4 ประตูนะฮะที่พัดลอยมาตามน้ำคลองมะเดื่อคลองหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับเลิฟครับ
ครับก็เหตุการณ์ที่ผมได้ทราบนะครับ มีพี่คนหนึ่งตะโกนขึ้นมาจากทางด้านบนฝั่งหลังผมเพราะว่าผมซ้อมอุปกรณ์ลอยตัว
อ๋อ
ช่วยผู้ประสบภัยอยู่ครับผม
ครับ
ก็เลยได้จังหวะที่ว่าเวลาพี่เขาตะโกนปุ๊บ ผมเอะใจผมก็เลยวิ่งมาดูวิ่งตามทางกันมาครับเลาะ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 มาไปเรื่อย
ครับ
จนเห็นพี่คนขับค่อนข้างที่จะ ใจนิดนึงเนื่องจากว่าพี่เขาไม่ชำนาญทาง
ครับ
ยังไม่เคยเข้ามาเที่ยวจึงคิดว่ารถจะผ่านมาได้แต่ด้วยที่ว่าน้ำตกบนยอดเขา
ตอนเรามาถึงนี่รถเราวิ่งมานี่รถลอยมาถึงไหนแล้วครับ
รถลอยมาที่ผมเห็นนะครับผมเห็นลอยมาช่วงนี้
มันปัก
จาก จุดที่รถติดเนี่ย ประมาณ
ได้100 เมตรไหมครับ
30-40 เมตร
30-40 เมตรนะครับ
อย่างนี้ลงมาอย่างนี้น่าจะติด
รถก็ลอยมาติดโขดหินใหญ่นะ
โขดหินใหญ่ ครับผม
แล้วก็
ตอนนี้กำลังหาวิธีจะวินหรือจะกู้เพื่อให้รถที่ฝั่งไว้ก่อน
ครับ หลังจากที่นำคนออกมาได้แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เขาพุ่งออกมาคนหนึ่งแล้วก็อีก2คนก็
ครับ
เชือกผูกตัวว่ายน้ำกลับมาครับ
ไม่อย่างน้อยพี่อย่างน้อยคิดรถไว้ก่อนไง ฝนหนักเดี๋ยวก็อีกอ่ะ
เดี๋ยวกลางคืนฝนมันตกนะน้ำมันขึ้นอีกครับ
ฝนตกหนักครับมันก็ขึ้นอีกอ่ะตอนนี้รถลอยแน่
น้ำมันขึ้นอีกเนี่ย ฝนมันตกเวลานี้ทุกวันเลย